ปรับข้อมูลแบบตารางข้อมูลให้เป็นฐานข้อมูลด้วย VBA ข้อมูลรายละเอียดเป็นรายชื่อเซลล์แต่ละคน แล้วก็แต่ละคนก็ขายสินค้าได้ไม่เหมือนกัน บางคนขาย Product 2 ได้ 4 5 6 8 9 10 บางคนขายได้ 3 4 6 8 ซึ่งไม่เหมือนกัน แต่ละคนได้กรอกยอดขายของตัวเองตามวันที่ตาม item เอาไว้แบบนี้ สีขาวๆนี่คือไม่มียอดขาย item นี้ โจทย์เราคือต้องการจะเปลี่ยนข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ในรูปแบบตารางแบบนี้ให้กลับไปกลายเป็นตารางที่เป็นตารางประเภทฐานข้อมูล ผมขอลบอันนี้ทิ้ง เริ่มลบข้อมูลที่เราดึงข้อมูลมาทิ้ง delete ทิ้ง จากหน้านี้กด Alternate F11 insert module 1 module ตั้งชื่อโมดูลว่า mod underscore data UnPivot data แล้วก็ copy อยากจะตั้งชื่อเดียวกัน ไปวางไว้ที่ sub Ctrl V แบบนี้ สังเกตว่าข้อมูลเรียงกันตั้งแต่ข้อมูลนี้ไปถึงข้อมูลคอลัมน์ AF นับจำนวนคอลัมน์แล้วมันคือจำนวนทั้งหมด 30 คอลัมน์ นั่นคือเราเริ่มแต่คอลัมน์ที่ 3 จนไปถึงคอลัมน์ที่ 32 ก็จะได้ครบ 30 วันพอดี ส่วนรายการก็จะนับตั้งแต่บรรทัดที่ 4 จนถึงบรรทัดสุดท้ายคือบรรทัดที่ 34 เริ่มเลย ประกาศตัวแปร 3 ตัว dim i as long j as long ด้วย แล้วก็ my target row as long ด้วยเช่นกัน จากนั้นเราจะใช้ loop 2 loop loop แรกเป็นการ loop ไปที่บรรทัดทั้งหมดของข้อมูล ระหว่างที่เรา loop ที่บรรทัดของข้อมูล เราก็จะ loop ไปที่ทางขวาของข้อมูลของเราด้วย จึงใช้ตัวแปร 2 ตัว ตัวแปรแรกชื่อตัวแปร i ก็ for i มีค่าเท่ากับ เป็นการ loop จากบรรทัดบนลงล่าง i เท่ากับ 4 to 34 จบด้วยคำว่า next i เอาไว้ก่อนเลย ในระหว่างที่เรา loop อยู่ที่บรรทัดที่ i เราก็อยากจะให้ loop ไปที่คอลัมน์ด้วย for j เท่ากับ 3 to 32 next next j จากนั้นระหว่างที่ loop ไปค่าในเซลล์ใดมีค่าเป็น 0 เราจะไม่หยิบมา แต่เราจะหยิบเฉพาะข้อมูลในเซลล์ที่มีข้อมูลที่มากกว่า 0 เท่านั้น เราจะหยิบเอาชื่อผู้ขาย item แล้วก็วันที่ที่ขายได้ แล้วก็จำนวนที่ขายได้มาวางต่อกันอยู่ในรูปของ Database แบบนี้ การตรวจสอบว่าข้อมูลมียอดขายหรือไม่ เราใช้ if ในการตรวจสอบ if cell cell คือหมายถึงตำแหน่งที่เรา loop i ณคอลัมน์ที่ j dot value dot value มากกว่า 0 then แล้วก็ end if เก็บไว้ก่อน เราก็จะส่งค่าคอลัมน์ A B ไปวางไว้ที่ชีตปลายทางเลย ก็ต้องไปดูก่อนว่าจะวางไว้ที่บรรทัดไหน เราจะตั้งชื่อให้ตัวแปรรับค่ามันชื่อ my target row ว่าแล้วก็ my target row มีค่าเท่ากับชีตโน้นชีตโน้นก็คือชีตชื่อ output code name ก็คือชีต2 sheet 2 dot range a and row dot count dot n xl up dot row บวก 1 จากนั้นเริ่มเอาข้อมูลไปวางเลย ชีต2 dot range a and my target row วงเล็บปิด dot value ให้มีค่าเท่ากับค่าที่อยู่ในคอลัมน์ A ณบรรทัดที่ i ว่าแล้วก็ range a and i dot value เสร็จค่าที่ 1 ค่าที่ 2 sheet 2 dot range b เหมือนกัน b and my target row dot value มีค่าเท่ากับ range b and i dot value เสร็จไปค่าที่ 2 ค่าที่ 3 ที่หยิบคือวันที่ sheet 2 dot range อยู่คอลัมน์ C เป็นวันที่ที่ขายได้ C and my target row target row dot value มีค่าเท่ากับวันที่ วันที่อยู่ที่บรรทัดที่ 3 ณ คอลัมน์ที่ J เท่ากับเซลล์บรรทัดที่ 3 and J บรรทัดที่ 3 ที่คอลัมน์ J dot value จากนั้นข้อมูลของเราก็คือตัวเลขเอาวางไว้ที่คอลัมน์ d dog เป็น sheet 2 dot range d and my target row dot value มีค่าเท่ากับ cell i บรรทัดที่ i คอลัมน์ที่ j dot value ก็ครบหมดแล้วส่งค่าไปเรียบร้อย เสร็จแล้วก็ message box บอกว่า finish จากนั้นให้ข้อมูลรันเราก็จะ assign macro ไปที่ปุ่ม 1 ปุ่ม insert ใช้ shape เลือก shape เป็นลูกศร ตั้งชื่อว่า UnPivot เซฟไฟล์หนึ่งครั้ง ไฟล์ save as วางไว้ที่ตัวอย่างงานที่ต้องใช้ VBA rearrange data xlsb save yes มีข้อมูลอยู่แล้ว assign macro ไปที่ unpivot data กดโอเค เมื่อเรา assign macro เสร็จ เราก็พร้อมจะรันละ เราเซฟไฟล์หนึ่งที ก่อนจะรันสังเกตนิดนึงว่าข้อมูลในชีตนี้ของเราชีต output data database ไม่มีข้อมูลใด ๆ ว่าแล้วเราก็กดสั่งให้มันรันเลยรัน เรียบร้อย finish เรียบร้อยละ ไปดู เราจะได้ข้อมูลทั้งหมด 800 กว่าบรรทัด เรียงไปเรียบร้อยในเวลาแค่ไม่ถึง 5 วินาที เขียนโค้ดสั้นๆ แค่นี้ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วก็รอติดตามดูคลิปตัวถัดไป ซึ่งเป็นงานอีกลักษณะหนึ่ง ซึ่งไม่สามารถใช้เครื่องมืออื่นๆได้นอกจาก VBA สวัสดีครับ